วัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นในสมัยขุนหลวงพะงั่ว แต่สันนิษฐานว่าสร้างเสร็จในสมัยพระราเมศวร วัดมหาธาตุถือเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และยังเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช ฝ่ายคามวาสีมาตลอดจนสิ้นกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันปรางประธานของวัดพังทลายลงมาหมดแล้ว ในพุทธศักราช 2499 กรมศิลปากรได้ดำเนินการขุดแต่งพระปรางวัดมหาธาตุ ได้พบพระอบหินที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นอกจากนี้ภายในวัดที่ปรางมุมตะวันตกเฉียงเหนือ ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังหลงเหลือให้เห็นอีกเล็กน้อย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย